ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับ เปิดให้จองซื้อหุ้นกู้บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับ ยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยนะ อยู่ที่ สามจุดแปด ถึง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน โดยเป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์มีประกัน และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ด้วยนะครับ ซึ่งจะเปิดให้จองซื้อนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ถึง สาม สี่ เมษายน สองห้าหกหก โดยจองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท ทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาท สำหรับผู้ลงทุนรายใหญ่ เสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ โดยข้อมูลอยู่ในระหว่างกลต.พิจารณา ซึ่งยังไม่มีผลใช้บังคับนะครับ และการจัดสรรขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้โปรดทำความเข้าใจนะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ สามารถอ่านหนังสือชี้ชวนได้ที่ใต้ลิงก์นะครับ คลิปวิดีโอเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ เพื่อเข้าไปอ่านหนังสือชี้ชวนและรายละเอียดต่างๆนะครับ